สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องอสมครับมื้อนี้กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจหมอลำสู่โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากอีกเช่นเคยผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอสมคือหมอคนแรก กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายสามหมออสมคือหมอคนแรกในชุมชนครับพี่น้องครับ เกิดเป็นอสมต้องสู้ ให้เขารู้อสมไม่ธรรมดา ต้องเสียสละใจกว้างหนักหนา มีรักศรัทธาอาสาชุมชน แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บอกไปทุกตรอกทุกซอยทุกแห่งหน คอยสอดส่องพี่น้องทุกคนทุ่มเทเหลือล้นเพื่อชุมชนของเรา ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ไม่ให้ซบเซา เป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาการกระทำของเราให้เขาชื่นชม ต่อมาพัฒนายุคใหม่ ต้องใส่ใจในค่านิยม เรื่องไอทีสื่อสารให้เหมาะสมสนองงานทุกกรมอสมจัดไป เป็นนักรบจุดเท่าโควิด ได้พิชิตรอบแรกไม่สงสัย จนทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยได้ดังไกลทั่วโลกโลกา ต่อมาในเวลาล่าสุด ก็ได้ผุดไอเดียสาธา เป็นหนึ่งในสามหมอนั้นนะได้กำหนดออกมาเป็นหมอคนแรกไม่แปลกใจ ต้องใส่ใจทุกคนในหมู่บ้าน ให้สำราญทุกหลังคาแบ่งกันไป หมอคนแรกรับผิดชอบตรงไหนรู้ได้ทันใดนี่คือหมออสม สามหมอนี่ หมอนี่เป็นทีมหมอยุคใหม่ สามหมอนี่เป็นทีมหมอยุคใหม่อสมนั้นได้ นั่นได้เป็นหมอเขาดังเดิม หมอแรกเริ่ม แรกเริ่มเฝ้าบ ในชุมชนคนเป็นอย่างให้ไล่งาน แม่นประสาน เด้อกันไว้ หมอที่สองคือหมออนามัย หรือหมอที่รพสต และหมอที่สามก็คือหมอแพทย์ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาล ชุมชน นี่แหละครับคือสามหมอที่พี่น้องคนไทยจะมีหมอประจำตัว ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องอสม ขอบคุณครับ